ท่ามกลางภูเขาน้อยใหญ่สลับซับซ้อนที่อยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติสุเทพปุย หมู่บ้านม้งดอยปุยแอบอิงในโอบกอดของทรัพยากรป่าไม้มาหลายชั่วอายุคน เนื่องจากหมู่บ้านม้งดอยปุยอยู่ใกล้กับตัวเมืองเชียงใหม่ จึงไม่แปลกที่สถานที่แห่งนี้จะได้รับการสนับสนุนให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งถือว่าเป็นที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ แต่ในขณะเดียวกัน การแย่งชิงพื้นที่ทรัพยากรธรรมชาติ ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่ต้องได้รับการจัดการอย่างเร่งด่วน
ดอยปุยเนี่ยก็เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่นะ แห่งหนึ่ง การท่องเที่ยวนะคือช่วงแรกๆมันก็เป็นการท่องเที่ยว แบบธรรมชาติ แล้วทีนี้คือนักท่องเที่ยวเขา เข้ามาท่องเที่ยวในหมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวแบบ เชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมดั้งเดิม ระยะหลังนะฮะก็จะเป็น หมู่บ้านท่องเที่ยว แบบที่มีการจัดการในเรื่องของการท่องเที่ยว พอมีการจัดการในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวนะฮะก็เริ่มทำให้นักท่องเที่ยวนะฮะหลั่งไหลเข้ามา ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะฮะมากขึ้น
เนื่องด้วยเป็นพื้นที่ท่องเที่ยว การสร้างความตระหนักถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ให้คงอยู่ จึงเป็นสิ่งที่หลาย ๆ ฝ่ายต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะการจัดการไฟป่าเพื่อลดหมอกควัน ที่อาจก่อให้เกิดผลกระทบด้านการท่องเที่ยวได้
ในที่สุดนะฮะก็ ใช้การท่องเที่ยวตัวนี้นะฮะ เชื่อมโยงไปถึงในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ การท่องเที่ยวนะฮะเกิดขึ้นก็จะทำให้ชุมชนนะฮะ มีรายได้ พอชุมชนนะฮะมีรายได้ก็จะทำให้ชุมชนนะฮะเลิก อาชีพอย่างอื่นนะฮะอาชีพเช่น การ ทำไร่เลื่องลอย ทำลายป่าแล้วในที่สุดนะฮะก็จะทำให้ชุมชนตรงนี้นะฮะ ในเรื่องของการดูแลไฟป่าแล้วก็ป้องกันหมอกควันนะฮะค่อนข้างที่จะได้ดี
ไฟป่าเราพูดถึงว่าลดลงมากกว่าเมื่อก่อน เพราะว่าไฟเหล่านี้ค่อนข้างจะไม่ใช่เป็นไฟที่เกิดจากเรื่องของวิถีชีวิตแล้ว น่าจะเป็นไฟที่เกิดการจากคึกคะนองจากคนไม่รู้เท่าไม่ถึงการ หรือเรื่องของเกิดความผิดพลาด เรื่องของการใช้ไฟ หรือคนที่มีเจตนาที่ไม่ดี ลักษณะเป็นแบบนี้ก็คือเราพูดถึงว่าไฟเนี่ยลดจาก อดีตไหม ปัจจุบันเนี่ยลดมากกว่า
เครือข่ายสิ่งแวดล้อมม้งสุเทพปุย ผู้พิทักษ์ผืนป่าใจกลางพื้นที่สุเทพปุย จึงได้เกิดขึ้นมาอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีเป้าหมายที่สำคัญในการทำกิจกรรมอนุรักษ์อย่างจริงจัง ทั้งการปลูกป่า การทำแนวกันไฟ จัดตั้งเวรยามเฝ้าระวังไฟป่า แน่นอนว่าการจัดกิจกรรมต่างๆด้านการป้องกันไฟป่านั้นจะทำอยู่เพียงบ้านเดียวคงไม่ได้ การรวมตัวเครือข่าย 5 หมู่บ้าน เพื่อให้เกิดความร่วมมือ เพื่อที่จะได้ดูแลพื้นที่ป่าได้อย่างครอบคลุมได้อย่างทั่วถึง
ฉะนั้นชุมชนเดียวนะก็คงจะไม่พอ คือเราจะต้องใช้พื้นที่นะฮะหลายๆชุมชนนะฮะมาผนวกกันหรือว่ามา ร่วมกันนะฮะถึงจะป้องกันตรงนั้นได้
แล้วก็ในเครือข่ายของ5หมู่บ้านตรงนี้เนี่ยของการเฝ้าระวังไฟป่าเนี่ยเป็นจุดที่ ทุกหมู่บ้านเนี่ยสามารถที่จะมาอยู่จุดตรงนี้ แล้วก็เป็นจุดที่สามารถมองในวิสัยทัศน์ที่ไกล แล้วก็ถ้าเวลาเกิดไฟไหม้เกิดอะไรเนี่ยก็สามารถจะ ป้องกันได้แต่ต้นลม
ปัจจุบันได้มีภาคีภาครัฐได้เข้ามามีบทบาทในการหนุนเสริม กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นอีกหน่วยงานที่ได้ดำเนินการเสริมสร้างเครือข่ายอาสาสมัคร เฝ้าระวังไฟป่าลดหมอกควัน ดอยสุเทพปุย และพื้นที่โดยรอบ เพื่อเป็นการสร้างความตระหนัก ร่วมแรงร่วมใจในการเฝ้าระวังไฟป่าได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถยกระดับพัฒนาเป็นพื้นที่เรียนรู้ด้านการบูรณาการความร่วมมือระหว่างประชาชน รัฐ ท้องถิ่นและเอกชน เพื่อจุดหมายที่จะขยายผลไปสู่พื้นที่อื่นๆ นั่นจะหมายถึงการจัดการไฟป่าลดหมอกควันได้อย่างแท้จริงและยั่งยืน ทุกวันนี้พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ในป่าวิเศษเป็นประหนึ่งอัญมณีล้ำค่าที่ทุกคนต้องรักและหวงแหน นั่นหมายความว่าสิ่งที่ตามมาของการที่มีทรัพยากรป่าไม้อันอุดมคือน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตหล่อเลี้ยงภาคเกษตรกรรม ให้ประชาชนทุกคนใช้ได้อย่างทั่วถึงและเพียงพอต่อความต้องการ
ผลสำเร็จของการที่เราดูแลของทรัพยากรป่าไม้เนี่ยที่เราได้มาเนี่ยก็คือน้ำแล้วก็ป่าสิ่งเหล่านี้สิ่งที่เราได้รับมาตรงๆแล้วก็ชาวบ้านหรือว่าตัวชุมชนเองพวกเราเองเนี่ยสามารถจะนำมาใช้ประโยชน์ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมก็คือเราที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเราได้ทำตรงส่วนที่เหลือจากตรงนี้ก็จะได้ให้กับคนอื่นทั่วไปก็คือจะเป็นทางอ้อมหรือพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ ทรัพยากรที่เกิดความสมดุลเราจะได้มาตรงๆนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ของพื้นที่เรา
และนี่คือความสำเร็จเบื้องต้นที่จะเป็นหมุดหมายสู่การจัดการทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อสิ่งแวดล้อมอันดีของประเทศต่อไป